Tech on Time สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ถึงเวลาสำหรับ Tech on Time ตรงเวลาตรงประเด็นกับทุกเหตุการณ์บนโลกเทคโนโลยีครับ สิบ แนวโน้มสำคัญทางเทคโนโลยีที่องค์กรไม่ควรมองข้ามไป และได้ทำการวิเคราะห์ผ่านทาง Gartner Incorporated เป็นที่เรียบร้อยนั้น ยังไม่จบจากครั้งที่แล้วนะครับ วันนี้เรามาต่อกันอีก สาม หัวข้อที่สำคัญ นั่นก็คือ Computing Everywhere หรือเทรนด์ที่กำลังบอกว่าการประมวลผลนั้นจะเกิดขึ้นในทุกที่ เห็นได้ชัดจากการที่สมาร์ทโฟนหรือว่าอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ นั้น เริ่มเข้ามามีบทบาทในโลกแห่งการประมวลผลมากยิ่งขึ้น ซึ่งจากเดิมฝ่าย ไอ ที ในบริษัทนั้นเคยที่จะต้องดูแลแค่เพียงแค่แต่โน้ตบุ๊กและก็เดสก์ท็อป แต่เดี๋ยวนี้นะครับ ต้องรับมือกับ tablet และสมาร์ทโฟน และต่อไปก็คงจะเป็นสมาร์ทวอทช์และอีกสารพัดเซ็นเซอร์ด้านสุขภาพที่พนักงานหรือลูกค้าใช้เพื่อปฏิสัมพันธ์กับระบบ ไอ ที และระบบข้อมูลขององค์กร เรียกว่าไม่ว่าเราจะหันไปทางไหนนะครับ ก็จะมีแต่การประมวลผลกันจริงๆครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องของ Internet of Things ที่เราได้พูดถึงเมื่อครั้งก่อน คือเรากำลังอยู่ในโลกซึ่งมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรามองไม่เห็น แต่กำลังทำการเคลื่อนไหวอยู่รอบตัวเราครับ โดยในปีนี้นะครับ Gartner มองว่าทั้ง Cloud และ Client นั้นจะถูกประสานเข้ากับเนื้อหาและแอปพลิเคชันบนอุปกรณ์ต่าง ๆ โดยรับหน้าที่หลักในการทำให้เกิดการใช้งานข้ามอุปกรณ์ ที่สอดคล้องกับแนวคิด Second Screen ที่ทำให้ผู้ใช้สามารถส่งผ่านเนื้อหาจากอุปกรณ์หนึ่ง ไปยังอุปกรณ์อื่น ๆ ได้โดยง่าย ในอีกฟากหนึ่งครับ Gartner ยังเชื่อว่าหลาย ๆ บริษัทจะเริ่มหันมาปรับโครงสร้างระบบ ไอ ที ในองค์กรให้เป็นแบบ Web Scale ไอ ที หรือระบบ ไอ ที ขนาดมหึมาที่อิงการทำงานกับเว็บเป็นหลัก นั่นก็หมายถึงว่าระบบ ไอ ที และข้อมูลสารสนเทศและองค์กรในอนาคตนั้น จะมีรูปแบบความหลากหลาย ความสะดวกในการใช้งาน และอิสระในการเข้าถึงมากยิ่งขึ้น สิบ อันดับแนวโน้มสำคัญทางด้านเทคโนโลยีสำหรับปี สองพันสิบห้า นั้นยังไม่หมดนะครับ ครั้งหน้านั้นจะเป็นตอนสุดท้าย ยังเหลือเรื่องอย่างเช่น ทรี ดี Printing Risk-Based Security and Self-Protection และ Software Defined Application and Infrastructure ครับ เป็นยังไงล่ะครับ ติดตาม Tech on Time ครับ ผมจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์สุดยอดธนาคารแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยนิตยสารดอกเบี้ยธุรกิจ
That's the way you make me feel. That's better than I'd ever know it. I can't seem to control it, no.
เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ ใหม่
The way you make
Isuzu Mu X
Tech on Time.